มีอะไรจะเล่าให้ฟังนะคะ ไปเจอเหล้าโทมา
เอา
ดมหน่อยแล้วมันมีกลิ่นไม่ได้ก็คือเนี่ย มีบางคนนะเยี่ยวแต่ที่นอนอายุเท่าไหร่วะ อยู่ม.5 อีโนอีโนอีโนเดินเข้ามา แจ๊ค มึงไปแล้วเต้น เต้นแน่ มึงเอามาหาแล้วมึงยังได้จังได มึงอายพี่อายนาง อีแฝ
จำ
แฝ
เจ้าของเรื่องว่าจะตายแล้ว
มาแม่แฝ
เจ้าของเรื่องทัวร์ลงตายแล้วหูฟัง
นี่พูดถึงไซไล
ไม่
หัว
นี่
ถึงไซไล หัว
นี่ แฝก เจ้าของชื่ออีแฝก
อ๋อ คนถึงไซไล
แต่ อีแฝงไม่สะเทือนเลย
มันเยอะ มันเยอะอย่างนะ
อีแฝงไม่สะเทือนเลยอีแฝงทำพี่ชายมัน
เงี้ยวใส่ เงี้ยวเงี้ยวใส่จานนะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ไปก่อนอีจุกไปก่อน
อย่าเอาหลานไปโฆษณานะอาย
ไม่ สวยขนาดเรียกอีแฝกได้ไงเนี่ย
หลานอาย
มันไม่ใช่ อีโนอีโนเรียกน้องว่า
เอาเลยโฆ แต่กูอยากจะเห็น
อีแฝก
แต่กูอยากเห็น
มึงอายุเท่าไหร่แล้วมึงอยู่ม.5 ผัวก็อยากได้แล้วไม่เงียวใจเท่าไหร่จะไหน
เนาะ
มันทำงี้จริงๆเหรอ
อีแฝก
มันทำงี้จริงเหรอ
มาสักที่นอนอีแฝก จ้า
จริงๆเหรอ
จบ
แล้วทำงี้เหรอ
บังเอิญเมื่อเช้าเนี่ยจะไปถอน
ดบดบ อ๋อ
จะไปถอน
นี่
บังเอิญจะไปถอนนึกกระบะได้
อาฝนอาบาเบสครับ
อาบาเบตจะไปถอน
จะไปสอน
มาสุรินทร์ต้องกินสุราแม่นบ่นิดหน่อยมาเยี่ยมญาตินะจ้า
หน่อยชั่วโมงละชั่วโมงละขวด
บังเอิญมาที่นี่ ดมมันเป็นน้ำเปล่า
เออ
ไปเจออีกขวดโคกมาที่นี่
โอ้ย
ของแท้เราโท
เดี๋ยวของแท้ หลับตัว
สาโท
ยังมาหอดพัน
กินนะนาง
ดีนะ
หาเลย
มีประโยชน์มากเลย
บังเอิญเป็นคนว่ากินสาโท
มีประโยชน์มากเลยนะนาง
เปิดขวดปั๊บภาษาอีสานรู้เรื่องมันบ่
กินได้ดีที่สุด ยำไปเลยเม็ดมันน่ะ
แม่นมาจ้าแม่นมาจ้า
มีประโยชน์
นะ
บังเอิญนะบังเอิญไปเจอเป็นมันเหมือนสีเหลืองมันเหมือนสาโท
นางแกยำไปเลย ยำไปเลยมีประโยชน์
อ่า
เทียม
ไออาก็
มีประโยชน์
ยังดีนะที่ว่าเปิดฝาดูหน่อยสิ ดมดูกำลังจะกึบ
มีประโยชน์มีประโยชน์
เพราะว่า ไม่กินสาโทกินแต่เหล้าขาว
ยำไปเลยถ้าที่มีประโยชน์
กินเยี่ยวหึงเลย เต็มมาเต็มเต็ม
แต่ไม่ เอาเข้าปาก
ดีนะไม่เปิดแล้วก็กินน่ะ
หายแล้วทีมาเจ้าของทีมานี่มาแต่ไส
เจ้าของที่มา บังเอิญนะ
อยู่ไสอยู่ไส
ร้าน
สี่โต้ได้ปะ
เดี๋ยว
บอกได้ปะ
ยังไม่ชี้ตัวและบังเอิญเราคิดว่ามีคนเดียวว่านั่งรถมาจากอุดร
อ๋อจะ ยังว่าสี่โต้อีก
400-500 กิโลเขาจะ
ถ้าฝนตลกถ้าไม่มีฝนนั่งเหงาตายเลยนะ
มีหลานน้อยคนหนึ่งเขาชอบเยี่ยวใส่ขวดในการเดินทาง
เออ
และบังเอิญ แล้วก็ไปนอนกับพี่สาวที่เยี่ยวแตกในที่นอน
เดี๋ยว เราต้องไปตัดต่อเองนะ ขออนุญาตเจ้าของ
ยังวนมาอยู่
และเอ้ยมันไม่ใช่นี่หว่า แล้วทีนี้ก็
อีแมงเนี่ยว่า
คิดว่าเป็นหลานเนาะ
อีแมงนี่มาตรง
มันต้องไปจี้นั่น
ไปเขาสิมาสี่โต
ผลสรุปขวดโค้กขวดนั้นคืออะไรรู้ไหมคะ เยี่ยวค่ะ ถ้าคุณอาไม่กินไม่ดมก่อน ไม่ดมคุณอาก็ได้กินสาโทนี่คือเจ้าตัวของผลงาน เยี่ยวใส่ขวด
รับผิดชอบบ่รับผิดชอบบ่
แล้วเราเป็น
เอารับผิดชอบบ่
คนหนึ่ง
รับครับ
ชื่นใจ
หลอดทำไง
ให้หันหน้ามาเบิ่งแหน่
แพ้ทำไงลูก
ฮะ
มันแพ้
เยี่ยมเลย
ชื่นใจอาแบบชื่น
เพราะว่าอะไร
ชื่นใจอา
นี่ก็คือเราไม่รู้ไงว่าบางทีมันเขากั้นฉี่ไม่ได้ แต่บังเอิญอาก็เสือกเองเงี้ยอาก็คิดว่าสาโท
เพราะเราหิว
มันเปิดแล้วมัน
เพราะเราหิวแอลกอฮอล์
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ได้หิว มือมันสั่นค่ะ กินคือกันนี่เจ้าบ่กินนะ
ทำเพื่อ
นี่อีกคนนึงเนี่ยนั่งเฝ้าเนี่ยขวดสาโทเนี่ยคลิปนี้ยายทวด
อันนี้ยา
ไม่เกือบมันสองย่าสองย่าค่ะสามย่าค่ะ
ดีนั่นเนี่ยดีนั่งงอกไม่กินอ่ะนั่งงอกกินแล้วจะรู้สึก
นี่
ไม่กิน